สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพาเพื่อนมาทำลาบคั่วนะคะ สูตรสุโขทัย ก็จะมีหมูสับ แล้วก็ นี่น้ำพริกลาบ น้ำพริกลาบก็จะมีส่วนผสมของหอม แดง พริก แล้วก็ข่า กระเทียม เอามาเผาไฟแล้วก็ตำมันก็จะได้น้ำพริกลาบอย่างเงี้ยใส่น้ำพริกลาบลงไป ตำ เผ็ดมากก็ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย นี่ เผ็ดนิดนึง แล้วก็คน คนให้พริกลาบเข้ากับหมูสับ คนให้มันเข้ากันนะ ลาบนี่เป็นอาหารคู่ครัวของ ทุกภาคเนาะแต่ว่าวิธีการทำก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่าที่สุโขทัยเขาก็จะทำกันประมาณนี้ เวลามีงานบุญงานอะไรก็ ลาบนี่เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็ต้องมีทุกงาน แต่ว่าระดับความอร่อยก็จะขึ้นอยู่กับฝีมือของ แม่ครัวแต่ละบ้านหรือว่ารายละเอียด วัตถุดิบที่ใส่อะไรอย่างเงี้ยก็จะต่างกันไปเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆแล้วก็จะมีประมาณนี้ เสร็จแล้วใส่เครื่องในที่ต้มแล้ว ลงไปนะคะไส้อ่อน ใส่ตับ ใส่มะนาว บีบมาเลย ใส่ชูรสนิดนึง ใส่น้ำปลา คน ใส่ต้นหอม เวลาคั่วมันจะได้หอมๆนะคะใส่ต้นหอมแล้วก็ ผักชี เหลือไว้โรยหน้านิดนึง ก็คน พริกลาบจะน้อย ใส่พริกลาบนิดนึง จะได้รสจัด เอาค่ะเดี๋ยวเรา ถึงขั้นตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไปผัดนะคะให้เนื้อสัตว์ มันสุกนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ก็ใส่หมูลงไปนะคะเราก็ถึงวิธีการคั่วละ หมู ใส่ลงไป ที่เรา คลุกเคล้ากันแล้วใส่ลงไปนะคะ เราก็จะคั่วไปเรื่อยๆ มันก็จะหอม ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ หมูติดก้นกระทะ แต่ทีนี้เราอยู่หอพักเราก็เลยต้องใช้กระทะไฟฟ้า ความร้อนมันก็จะ ร้อนเร็วแป๊บร้อนเร็วแล้วก็อาจจะติดก้นกระทะได้ ถ้าทำเตาถ่านก็จะใจเย็นได้ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า หมูจะสุก เพราะว่าเราไม่กินของดิบนะคะ ของดิบเป็นอันตราย ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพนิดนึง เป็นเมนูง่ายๆนะคะทำอยู่ในหอพักมีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างก็ทำได้ ถ้าเรามีพริกลาบ น้ำพริกลาบเนี่ย ถ้าใครอยากกินแล้วไม่มีน้ำพริกลาบก็ คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยว ส่งไปให้ นี่คั่วไปเรื่อยๆ อ้าว เสร็จแล้วหลังจากที่นำไปคั่วแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็โรยผักชีไปนิดนึง โรยไป นี่โรยต้นหอมผักชีนิดนึง อ้าวเท่านี้ก็กินได้แล้ว ลาบคั่วค่ะ